สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนมีนานะครับมาที่คนลัคนาราศีธนูครับในเดือนนี้นะครับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคนลัคนาราศีธนูจะโคจรย้ายราศีและดาวพุธซึ่งเป็นดาวความรักและดาวการงานของคนลัคนาราศีธนูนั้นจะโคจรย้ายถึงสามราศีด้วยกันแสดงว่าจะมีเรื่องเปลี่ยนแปลงกับคนลัคนาราศีธนูมากพอสมควรเลยนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับก่อนอื่นมีข่าวประชาสัมพันธ์ครับสำหรับใครที่ต้องการจะเรียนโหราศาสตร์ไทยแบบลึกซึ้งเอาไปพยากรณ์ได้นะครับแนะนำนะครับว่าอาจารย์จะเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยออนไลน์ในวันที่หกกุมภาพันธ์นะครับและตอนนี้ยังเป็นช่วงโควิดอยู่เพราะฉะนั้นก็จะเป็นราคาโควิดครับถูกลงถึงสองในสามนะครับและก็สามารถผ่อนได้ด้วยสนใจก็ไลน์ไปที่โหราพญายักษ์ด้านบนติดต่อกับคุณอ้อมได้เลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูด้านจิตใจกันนะครับดาวจิตใจนั้นตอนนี้ไม่มีดาวอะไรโคจรอยู่ในราศีธนูเลยนะครับส่วนดาวประจำราศีธนูคือดาวพฤหัสดาวพฤหัสนั้นโคจรอยู่ในภพการเงินเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีธนูจะคิดแต่เรื่องเงินเป็นหลักนะครับแล้วก็คิดเรื่องความรักเล็กน้อยแล้วก็คิดเรื่องงานมากหน่อยนะครับส่วนการเงินการทองนั้นอย่างที่บอกนะครับจากนี้ต่อไปอีกสองปีครึ่ง ดาวเสาร์จะอยู่ในราศีมังกรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินว่าไม่มีไม่มีก็จะมีเข้ามาให้นะครับสามารถใช้จ่ายได้นะครับโดยที่ท่านถ้าไม่ได้ใช้จ่ายเกินตัวจนเกินไปคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรครับส่วนดาวการเงิน และดาวตัวท่านนั้นจะกุมกันอยู่แบบนี้เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายครับเดี๋ยวเดือนหน้านะครับดาวพฤหัสจะเข้าไปอยู่ในราศีกุมนะครับดาวพฤหัสจะย้ายในวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมและนะครับใครที่อ่อน หรือไม่เก่งแล้วกันอย่าเรียกว่าอ่อนไม่เก่งด้านโซเชียลนะครับท่านอาจจะต้องปรับนิดนึงครับเพราะดาวรายได้หลักของคนลัคนาราศีธนูคือดาวเสาร์ส่วนดาวดาวรายได้เสริมของคนลัคนาราศีธนูนั้นคือดาวอังคารตอนนี้มีดาวมฤตยูอยู่ในภพปุตตะแปลว่ารายได้เสริมแสดงว่าท่านจะต้องเป็นเกี่ยวกับการขายออนไลน์เกี่ยวกับด้านโซเชียลสักหน่อยหนึ่งจะสามารถอะไรครับมีรายได้เสริมจากตรงนั้นได้เพราะมฤตยูนั้นแปลว่านะครับ เครื่องยนต์เครื่องจักรแล้วก็แปลว่าโซเชียลอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีธนูที่ไม่ค่อยเก่งด้านนี้อาจจะต้องไปเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมในช่วงเวลาดังกล่าวครับนะครับด้านจิตใจนั้นในช่วงที่คิดเกี่ยวกับเรื่องงานก็คือจะเป็นช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่เก้าครับหลังจากนั้นดาวพุธย้ายราศี นะครับก็จะเหลือแค่พฤหัสกับ เสาร์อยู่ด้วยกันสองดวงก็จะคิดเรื่องเงินอย่างเดียวเลยนะครับคิดเรื่องเงินอย่างเดียวแล้วก็จะคิดอย่างต่อเนื่องหมกมุ่นด้วยครับและนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านความคิดเพราะดาวใจนั้นเริ่มเสวยเทสาตรีฤกษ์พอดาวเสวยเทสาตรีฤกษ์เริ่มมีความคิดในการอะไรครับขายของออนไลน์หรือเดินทางไปขายของต่างที่ต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือนำของจากต่างที่ต่างถิ่นต่างจังหวัดมาขายในนะครับบริเวณบ้านท่านหรืออาจจะเปิดนะครับร้านออนไลน์ขึ้นมาเพื่อขายของสิ่งที่ท่านสนใจอะไรลักษณะนั้นนะครับและ วันที่นะครับ สิบสี่มีนาอาทิตย์ย้ายราศีพออาทิตย์ย้ายราศีอาทิตย์นั้นโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนพฤหัสเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมองเรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัวมากขึ้นวันที่สิบเก้าดาวศุกร์โคจรย้ายราศีเริ่มมองถึงเรื่องการอะไรครับ ซื้อบ้านซื้อรถหรือมีการลงทุนในบ้านของตัวเองอย่างเช่นปรับบ้านของตัวเองเป็นร้านค้าบ้านเราติดถนนนี่ว่าเอ้ยปรับเป็นร้านขายน้ำขายชาไข่มุกอะไรอย่างนั้นดีกว่าไหมอะไรลักษณะนั้นและนะครับในวันที่ ยี่สิบหก มีนานะครับดาวพุธโคจรย้ายเข้าไปอยู่ในภพพันธุดาวพุธนั้นเป็นดาวการงานแล้วก็ดาวคนรักเมื่อโคจรเป็นปลากก็นะครับอาจจะมีการได้เริ่มทำธุรกิจอะไรบางอย่างที่ท่านอยากจะทำหรือใฝ่ฝันไว้ในช่วงนี้ด้วยครับแล้ววันที่ยี่สิบเก้าครับ ดาวพฤหัสโคจรย้ายราศีพอดาวพฤหัสโคจรย้ายราศี โคจรเข้าไปอยู่ในภพสัจชะสัจชะแปลว่าการติดต่อพูดคุยเจรจาเพราะฉะนั้นมันได้เกณฑ์กับดาวอังคารแล้วก็ดาวภพอริแสดงว่าท่านมีเกณฑ์จะจับเสือมือเปล่าคือทำเรื่องกู้แบงก์หรือทำเรื่องขอกับผู้ใหญ่ที่ท่านนะครับนับถือเอาเงินไปลงทุนในกิจการอะไรต่างๆและนะครับเริ่ม มีความเป็นนายหน้ามากขึ้นคือไม่ไม่ซื้อของมาสต็อกเองแล้วก็จับแพะไปชนแกะเอาของตรงนั้นมาขายของตรงนี้เอาของตรงนี้มาขายของตรงนั้นเริ่มจะเริ่มเป็นแบบนั้นมากขึ้นนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ครับว่านะครับเงินที่มีอยู่มันอาจจะมีแต่อยากจะเก็บไว้ยามมีปัญหาก็เลยจะเริ่มคิดเกี่ยวกับเรื่องการกู้แบงก์กู้ธนาคารเพื่อเอามาลงทุนในธุรกิจที่ท่านทำอยู่ครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองกันครับ ดาวการเงินนั้นเป็นดาวเสาร์ครับ ดาวเสาร์นั้นโคจรอยู่ตรงนี้ไปจนถึงนะครับเดือน พฤษภาดาวเสาร์ถึงจะโคจรถอยหลังนะครับแล้วก็จะถอยหลังไปอีกสี่เดือนนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยร้านทองทองใบหนึ่งสาขาพระประแดงครับเบื่อแล้วกับการเล่นหุ้นหรือเอาเงินไปฝากธนาคารอยากจะซื้อทองรูปพรรณหรือทองแท่งเก็บสามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ หก สาม หนึ่ง สี่ ห้า สาม ครับก็ฝากไว้ด้วยกับร้านทองทองใบหนึ่งสาขาพระประแดงครับการเงินบ่งบอกเลยครับจะดี นะครับไป อีก นะครับมีนาเมษาแล้วก็พฤษภาเพราะฉะนั้นจะดีไปอีกสามเดือนการเงินในช่วงนี้เดินเร็วครับเพราะฉะนั้นจะได้ตังเสียตังจะรู้เลยครับไม่ต้องคิดนานก็จะทราบเลยว่าอ๋อจะได้ตังนะอ่ะจะมีปัญหาเรื่องการเงินนะอะไรลักษณะนั้นด้วยความที่ดาวเสาร์นะครับในช่วงแรกวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สองนะครับไม่ควรซื้อของอะไรเพราะดาวเสาร์เสวยตรียางเสาร์และเสวยโจโลเลิกถ้าจะซื้ออาจารย์แนะนำให้ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวการเงินโคจรเข้าไปอยู่ในภูมิปโลเลิกจะเข้าเมื่อวันเสาร์ที่อ่าขอโทษเมื่อวันที่สองเวลาเก้าโมงเช้าไปแสดงว่าตั้งแต่วันที่สอง เก้าโมงเช้าไปจนสิ้นสิ้นเดือนมีนาจะซื้ออะไรก็ซื้อได้ไม่มีปัญหาไม่มีตำหนินะครับทีนี้เรามาดูรายได้กันนะครับคนลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์ขายบ้านขายรถได้ในช่วงดังกล่าวครับเพราะดาวพฤหัสนอกจากเป็นดาวตัวท่านแล้วก็เป็นดาวพันธุนี่คือรายได้อย่างที่หนึ่งครับอย่างที่สองคือท่านมองหาโอกาสในการทำกำไรหรือโอกาสในการสร้างรายได้ได้เพราะดาวตัวท่านคือดาวพฤหัสพฤหัสก็ไปทับดาวการเงินสาม มีเกณฑ์ได้เงินหรือของมีค่าจากคนรักคู่ครองหรือนะครับเกิดจากการที่ท่านนั้นลงมือลงแรงทำเองนะครับ หลังจากนั้นดาวพุธย้ายราศีในวันที่ เก้า มีนาครับก็จะเหลือแค่พฤหัสกับเสาร์แต่ด้วยความที่ดาวพฤหัสนั้นเสวยเทสาตรีฤกษ์แสดงว่าไอเดียการคิดของท่านน่าจะเป็นการขายของแบบออนไลน์หรือการซื้อของจากต่างถิ่นต่างแดนมาขายในประเทศไทยหรือเอาของในประเทศไทยนั้นไปขายต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศครับและในส่วนของรายได้เสริมนั้นคือดาวอังคารปรากฏว่าดาวอังคารนั้นโคจรอยู่ในภพอริแสดงว่ารายได้อีกส่วนหนึ่งของท่านจะมาจากการเป็นนายหน้าการแก้ไขปัญหาให้คนอื่นแล้วก็ตัวท่านนั้นก็มีเกณฑ์เป็นหนี้นะครับเป็นการกู้บ้านกู้รถหรืออาจจะขายไปแล้วเพื่อไปดาวน์รถคันใหม่ขายบ้านหลังนี้เพื่อไปซื้อบ้านหลังใหม่หรือนะครับขายบ้านหลังนี้เพื่อไปซื้อที่เก็งกำไรในอนาคตอะไรลักษณะนั้นครับหลังจากนั้น นะครับดาวอังคารก็จะย้ายออกจากภพอริไปอยู่ในภพปัตตนิในวันที่ สิบสี่ เมษายนเพราะฉะนั้นนะครับดูแล้วเรื่องเงินเนี่ยนะครับมีเข้ามาได้หลายทางแล้วก็นะครับได้อย่างใจที่ต้องการนะครับเพียงแต่ว่าอยากให้ท่านเก็บไว้นะครับอย่าเพิ่งเอาไปลงทุนอะไรที่เป็นเมกะโปรเจกต์เพราะเดี๋ยวพฤหัสคือดาวจิตใจท่านการตัดสินใจท่านจะโคจรถอยหลังดาวการเงินซึ่งเป็นดาวเสาร์ก็จะโคจรถอยหลังเหมือนกันนะครับแม้ว่า การันตีว่าจะไม่ขาดมือเงินไม่ขาดมือแต่มันอาจจะมีสะดุดมีได้ล่าช้าบ้างก็จะต้องระวังตรงนี้ด้วยครับหลังจากนั้นเราไปดูด้านสุขภาพกันครับช่วงนี้สนับสนุนโดยนะครับ ไส้กรอกบานเฮาส์ครับเป็นไส้กรอกที่เปิดมากว่าสามสิบปีมีขายในออนไลน์แล้วนะครับเป็นไส้กรอกที่ทำมาจากเนื้อแท้ไม่มีแป้งแล้วก็วัตถุกันเสียเจือปนนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับไส้กรอกบานเฮาส์ทีนี้เรามาดูด้านสุขภาพกันครับว่าแต่ละช่วงแต่ละตอนของดาวจันทร์ที่โคจรนั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้างนะครับในช่วงแรกวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สองเวลา สิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องช่องท้องนะครับอาหารเป็นพิษอะไรต่างๆหลังจากนั้นวันที่สองจนถึงวันที่สี่เวลา ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ห้า ให้ระวังเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจของตกใส่หัวนะครับแต่ด้วยความที่มรณะไปอยู่ในภพลาภะถ้าจะขายอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้ก็ประกาศขายได้ครับ หลังจากนั้นวันที่สี่จนถึงวันที่เจ็ดเวลาเที่ยงคืนสิบสามนาทีนะครับให้ระวังอุบัติเหตุแบบไม่คาดฝันไม่ควรไปที่อโคจรนะครับนะครับช่วงนี้อย่าประมาทครับเพราะดาวมรณะเด้งแรกมันจะได้นิดแต่จริงๆแล้วนิดกับนิดเล็งกันมันจะได้เป็นอุดเพราะฉะนั้นมันจะเกิดเหตุแบบไม่คาดฝันแล้วก็ร้ายแรงด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าออกไปไหนอย่าเดินทางไกลหรืออย่าไปที่อโคจรหรือไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ วันที่เจ็ดจนถึงวันที่เก้าเวลาตีสามสามสิบเอ็ดดาวมรณะโคจรทับตัวช่วงนี้ระวังเกี่ยวกับเรื่องตัวร้อนไม่สบายอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับต้องระวังพักผ่อนให้เพียงพอครับหลังจากนั้นวันที่ เก้าจนถึงวันที่สิบเอ็ดเวลาแปดโมงเช้ายี่สิบหกนาทีช่วงนี้ดาวมรณะให้คุณครับจะประกาศขายบ้านขายรถขายของเก่าช่วงนี้ก็ได้แล้วก็นะครับการันตีครับช่วงนี้จะไม่เกิดเหตุร้ายกับท่านครับเพราะมรณะนั้นเป็นปะแล้วก็ให้คุณอยู่ในภพการเงินครับ หลังจากนั้นวันที่ สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบสามเวลา สิบห้าจุดสามห้า ครับดาวมรณะโคจรทับอาทิตย์ นะครับทับพุธทับศุกร์ให้ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องการงานระวังคุณพ่อไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับแล้วก็ระวังทรัพย์สินมีค่าโดนขโมยในช่วงดังกล่าวเนื่องจากมันอยู่ในภพสัตชะช่วงนี้ถ้าไปติดต่อค้าขายพูดคุยอะไรกับใครเอาเงินไปแต่พอดีครับของมีค่าอย่าเอาไปเยอะนะครับหลังจากนั้น วันที่ สิบสาม จนถึงวันที่ สิบหก เวลาตีหนึ่งหกนาทีดาวมรณะโคจรเข้าไปอยู่ในทับดาวอาทิตย์อยู่ในภพพันธุให้ระวังสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่อุบัติเหตุทางด้านรถยนต์นะครับแล้วจันทร์กับราหูที่โยกกันนะครับไปไหนมาไหนล็อกบ้านล็อกรถให้ดีครับระวังขโมยขโจรในช่วงดังกล่าวครับ หลังจากนั้นวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สิบแปด เวลาเที่ยง ยี่สิบสี่ นาทีช่วงนี้คนลัคนาราศี ธนูมีเกณฑ์ทำศัลยกรรมตกแต่งยิงเลเซอร์หรือมีการฉีดโบท็อกซ์ทำอะไรเกี่ยวกับหน้านะครับเพราะว่าดาวมรณะนั้นไปทับดาวปุตตะอาจจะมีศัลยกรรมทำอะไรให้สวยให้งามขึ้นในช่วงดังกล่าวครับหลังจากนั้น วันที่ สิบแปด จนถึงวันที่ ยี่สิบ เวลา ห้าทุ่มห้าสิบสอง ดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวมรณะโคจรอยู่ในภพอริระวังเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับแล้วก็ให้ระวัง เกี่ยวกับเรื่องฟืนไฟของร้อนนะครับเช่นถ่านร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้ระวังตรงนั้นเยอะๆครับเพราะดาวมรณะได้อุดถ้าโดนเนี่ยจะโดนหนักแล้วก็ไม่กินอาหารเร็วเกินไประวังสำลักนะครับ หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบ จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม เวลา สิบโมงเจ็ดนาทีให้ระวังเกี่ยวกับนะครับสุขภาพของคนรักคู่ครองในช่วงดังกล่าวแล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบหายใจเช่นปอดเป็นต้นนะครับ หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบสาม จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า เวลา สิบแปดโมง สิบแปดจุดศูนย์สี่ ดาวจันทร์โคจรเข้าเป็นเกษตรนะครับให้ระวังโรคเก่ากำเริบแล้วก็อย่าทำอะไรที่สุ่มเสี่ยงนะครับเพราะราหูกับจันทร์นั้นโยกกันนะครับอย่าประมาทจนเกินไปยังไงถ้าทำอะไรก็นะครับมีการป้องกันใส่ชุดที่มันเรียบร้อยด้วยนะครับ หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบห้า จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เวลา ห้าทุ่มสามสิบหก ดาวจันทร์โคจรอยู่ในภพสุภะนะครับตำแหน่งของดาวอาทิตย์คือกระดูกสันหลังเพราะฉะนั้นให้ระวังสายตากระดูกสันหลังแล้วก็สุขภาพของคุณพ่ออีกนิดนึงครับ หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึงวันที่ สามสิบ เวลาตีสามสิบห้านาทีให้ระวังเกี่ยวกับท้องระวังอาหารเป็นพิษนะครับเพราะดาวนั้นโคจรอยู่ในราศีกันราศีกันนั้นแปลว่าท้องนะครับ วันที่ สามสิบ จนถึงวันที่ หนึ่ง เมษาให้ระวังเกี่ยวกับระบบขับถ่ายลำไส้ใหญ่กินอาหารที่มีกากใยไม่ทานเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ระวังริดสีดวงกำเริบในช่วงดังกล่าวครับทีนี้เราก็ไปดูเรื่องงานกันนะครับในช่วงนี้นะครับสนับสนุนโดยร้าน Sweet Sister ครับเป็นร้านอุปกรณ์ขายเบเกอรี่แล้วก็วัตถุดิบทำเบเกอรี่อยู่บ้านเหงาๆไม่รู้จะทำอะไรอยากจะมีนะครับทำเบเกอรี่เพื่อหัดลองรสชาติหรือจะทำขายในอนาคตสามารถนะครับเข้าไป นะครับซื้อได้ที่ร้านอยู่ใน Lazada แล้วก็ Shopee นะครับฝากไว้ด้วยกับร้าน Sweet Sister เป็นนะครับขายทั้งปลีกแล้วก็ขายทั้งส่งแต่ถ้าท่านมีคำถามในตัวอุปกรณ์หรืออยากจะซื้อจำนวนเยอะๆสามารถแอดไลน์เพื่อสอบถามพูดคุยได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ สาม หก สาม สอง เก้า นะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับกับร้าน Sweet Sister ครับทีนี้ เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องงานกันนะครับเรื่องงานนั้นดาวพุธที่อยู่ในภพการเงินหรืออยู่ในราศีมังกรนั้นอยู่มาถึงสามเดือนนะครับตั้งแต่มกรากุมภาในเดือนมีนานี้ดาวพุธจะโคจรย้ายราศีในวันที่เก้านะครับเพราะฉะนั้นเรื่องงานก็จะมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะครับเริ่มเลยนะครับสำหรับคนที่ตกงานแล้วก็หางานอยู่นะครับในช่วงนี้ดาวพุธเสวยเทสาตรีฤกษ์นะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นงานเกี่ยวกับการเดินทางไกลนะครับเป็นงานที่ต้องเดินทางไป take order พูดคุยเจรจาอะไรลักษณะนั้นแล้วก็เป็นงานเกี่ยวกับด้านการเงินเป็นงานเกี่ยวกับการให้คำปรึกษาหรืออสังหาริมทรัพย์แต่ดูแล้วนะครับงานที่เข้ามาในช่วงนี้ให้เลือกงานที่ขายหลักร้อยหลักพันตันหรือหลักเยอะๆนะครับเพราะมันอยู่ธาตุดินครับหลังจากนั้นวันที่เก้ามีนาดาวจะเริ่มเบาขึ้นครับดาวพุธนั้นโคจรอยู่ในธาตุลมจะเป็นงานพูดคุยงาน take care งานที่เป็นตัวแทนงานในหน้างานที่ต้องติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในวงสังคมแล้วก็มีการเดินทางมากขึ้นแต่ดูแล้วจะเป็นงานที่ปรึกษามากกว่าเพราะว่ามันได้เกณฑ์กับดาวอริก็จะเป็นงานคอยแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆนะครับหลังจากนั้น วันที่สิบสี่มีนานะครับดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์นั้นโคจรอยู่ร่วมกันดาวอาทิตย์ไปแล้วเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่สิบสี่มีนาจนถึงสิบเก้ามีนาถ้าได้งานช่วงนี้จะถือว่าเป็นงานที่ทำยาวทำนานมากๆเพราะมันได้คู่ธาตุน้ำครับเป็นงานเกี่ยวกับหนึ่งงานต่างประเทศครับสองงานแก้ไขปัญหาสามงานที่ทำเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่พูดคุยอยู่เหมือนเดิมแต่งานไม่หนักครับใช้คำพูดใช้ความคิดใช้การเจรจาเป็นงานด้านเอกสารเสียมากกว่าครับและวันที่สิบเก้าครับดาวศุกร์โคจรย้ายราศีเพราะฉะนั้นพุธก็จะอยู่ในภพสัตว์ช้าเป็นงานติดต่อประชาสัมพันธ์พูดคุยเจรจาแล้วก็แก้ปัญหาเป็นหลักครับหลังจากนั้นวันที่ยี่สิบเก้าครับดาว พุธโคจรย้ายราศีครั้งขอโทษยี่สิบหกครับดาวพุธโคจรย้ายราศีครั้งหนึ่งทีนี้จะเป็นงานนะครับ เกี่ยวกับด้านการศึกษาเป็นงานที่ทำเป็นกงสีที่บ้านงานทำที่ร่วมกับผู้ใหญ่นะครับตรงนี้เนื่องจากดาวการงานมันเป็นประแสดงว่างานที่สมัครในช่วงนี้ถ้าจบอะไรมานะครับให้สมัครฉีกแนวจากที่เคยเรียนจากที่เคยจบไว้ก่อนนะครับแล้วก็ดูตามนี้มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ดาวพุธนั้นได้ราชาฤกษ์นะครับเป็นฤกษ์ที่ดีมากๆพุธจะเริ่มได้ราชาฤกษ์วันที่ยี่สิบแปดมีนาเวลาประมาณเก้าโมงเช้าเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นก็จะเป็นงานดีงานใหญ่แต่ด้วยความที่งานเป็นประ มันก็คือเป็นงานตัวแทนหรือเป็นงานลูกจ้างงานทำเขารวยท่านอาจจะไม่ใช่ของแต่เป็น ซี อี โอ คอยคุมทั้งบริษัทอะไรลักษณะนั้นก็เป็นได้ทีนี้เรามาดูนะครับว่าในเดือนนี้ดาวพุธนั้นตั้งแต่อยู่ราศีมังกรไปจนถึงราศีมีนนั้นเสวยฤกษ์ดีฤกษ์ร้ายอะไรอย่างไงบ้างนะครับในช่วงแรกดาวพุธนั้น นะครับเสวยนะครับภูมิปาโลฤกษ์ครับตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สี่เสวยภูมิปาโลฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ที่ดีครับแน่นอนครับทั้งเดือนนี้นะครับมีแค่วันที่หนึ่งวันเดียวที่ดาวการเงินมีปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าจะคุยนัดพูดคุยเจรจาใครเกี่ยวกับเรื่องต่อรองเรื่องการเงินหรือเงินเดือนแนะนำให้คุยหลังวันที่สองมีนาเวลาเก้าโมงไปแล้วได้ทั้งเดือนครับสบายใจได้เพราะดาวการเงินนั้นเป็นดาวเสาร์โคจรอยู่แต่ละราศีนั้นใช้เวลาถึงสองปีครึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่ สี่จนวันถึงที่เก้านั้นเป็นงานเดินทางครับงานติดต่อค้าขายเกี่ยวกับต่างประเทศต่างถิ่นครับหลังจากนั้น นะครับช่วงที่อาจารย์ไม่แนะนำคือวันที่เก้าจนถึงวันที่สิบห้าครับเพราะดาวพุธนั้นเสวยตรียางเสาเป็นตรียางที่ไม่ดีบางทีไปแล้วมันอาจจะไม่ใช่งานอย่างที่อยากได้ไม่งานอย่างที่คุยกันไว้อะไรลักษณะนั้นก็จะต้องระวังด้วยนะครับแล้วก็วันที่สิบเก้านะครับจนถึงวันที่ยี่สิบหกดาวเออวันที่ยี่สิบเอ็ดครับขอโทษวันที่นะครับ เอาใหม่อีกรอบนึง วันที่สิบห้าจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดดาวการงานได้เทวีฤกษ์เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาก็จะเป็นเพศตรงข้ามคนละเพศกับท่านเป็นงานที่ติดต่อกับเพศตรงข้ามจะดีเป็นพิเศษแล้วก็หลังจากนั้นวันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบหกดาวได้เพชฌฆาตฤกษ์ก็ไม่ได้เสียครับเพราะอยู่ตรียางพุธก็ถือว่าโอเคและ วันที่ยี่สิบหกดาวพุธโคจรย้ายราศีไปอยู่ที่ตรียางพฤหัสก็เป็นตรียางที่ดีนะครับแต่ด้วยความที่ดาวพุธโคจรเป็นประก็จะเป็นงานทำเขารวยเป็นงานตัวแทนเป็นงานนายหน้าหรือเป็นหัวหน้าเป็น ซี อี โอ คอยบริหารให้เขากำไรอะไรลักษณะนั้นแล้วก็งานจะเริ่มดีสุดๆช่วงที่ดาวพุธเสวยราชาฤกษ์คือตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดเวลาเก้ ก้าโมงเช้าเป็นต้นไปครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานถามว่าถ้าจะเปลี่ยนงานนะอาจารย์ก็บอกช่วงไปแล้วนะครับแต่ถ้าจะต่อรองเรื่องการเงินแนะนำให้นะครับตั้งแต่วันที่สองเวลาเก้าโมงเช้าไปถึงสิ้นเดือนครับดาวเสาร์เสวยภูมิปาโลเลิกเรียกว่าดีกันยาวๆครับสบายแฮกันเลยทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องเงินของคนลัคนาราศีธนูนะครับทีนี้เรามาดูด้าน เอส เอ็ม อี บ้างด้าน เอส เอ็ม อี การเงินก็ยังเข้าปกติส่วนลูกน้องนั้นอาจารย์ไม่แนะนำให้รับเข้ามานะครับเพราะดาวมันโคจรไปอยู่ในภพอริจะสร้างปัญหามากกว่าสร้างรายได้ให้กับเรานะครับส่วนด้านลูกค้าอาจารย์มองว่าช่วงแรก นะครับจะหาลูกค้าได้ค่อนข้างดีไม่มีปัญหาครับช่วงที่จะน่ากลัวก็คือช่วงวันที่เก้าจนถึงวันที่สิบห้ามีนาช่วงนั้นจะมีลูกค้าติดต่อเข้ามาแต่อาจจะเป็นลูกค้าหลอกลูกค้าลวงลูกค้าไม่จริงใจถ้าเขาไม่มัดจำอย่าไปลงออเดอร์หรือจะไปทำงานที่เขากำลังจะสั่งแต่เขายังไม่ลงเงินอะไรเงี้ยก็ต้องระวังหน่อยหลังจากนั้นวันที่นะครับสิบห้าจนถึงยี่สิบเอ็ดจะได้ลูกค้าต่างประเทศเออขอโทษต่างเพศนะครับเช่นท่านเป็นผู้ชายก็จะได้ลูกค้าผู้หญิงท่านเป็นผู้หญิงก็จะได้ลูกค้าผู้ชายนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้วันที่ยี่สิบหกครับอาจจะต้องรอเกี่ยวกับเรื่องลูกค้าแนะนำครับจะเป็นลูกค้าแนะนำหรือจะต้องอาจจะต้องไปอะไรครับไปเทคลูกค้าคนอื่นมาเป็นลูกค้าของเราเพราะช่วงนั้นดาวลูกค้าโคจรเป็นประแต่มองแล้วเรื่องการเงินการทองดีทั้งเดือนครับก็เป็นอะไรที่ happy สบายใจได้ระดับหนึ่งสำหรับคนลัคนาราศีธนูในเดือนมีนาคมทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับด้านความรักกันครับ นะครับด้วยดาวความรักนั้นเป็นดาวเดียวกับดาวการงานคือดาวพุธเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่หนึ่งนะครับจนถึงวันที่สี่ดาวพุธเสวยภูมิปาโลเลิกคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองหาเงินได้ค่อนข้างเก่งแล้วก็ใช้เงินเก่งด้วยมีความสามารถหลากหลายนะครับแล้วด้วยความที่พุธกับพฤหัสนั้นอยู่ด้วยกันแสดงว่าท่านก็ชอบเขาเขาก็ชอบท่านดูแล้วก็โอเค crazy happy กันดีครับหลังจากนั้นวันที่เก้าครับดาวพุธนั้นเสวยตรียางเสาแล้วไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ถ้าท่านเป็นคนชอบปาร์ตี้ชอบดื่มก็ไม่มีปัญหาครับตั้งแต่วันที่เก้าจนถึงวันที่สิบห้า มีนาคมดาวพุธเสวยตรียางเสาครับแต่นะครับในช่วงนี้จะเป็นคนที่คบกับท่านแล้วไม่เปิดตัวท่านไม่เปิดเผยนะครับการเงินก็ไม่เปิดเผยเช่นเดียวกันและเป็นไปได้ว่าจะเป็นคนที่ มีเจ้าของอยู่แล้วหรือเพิ่งเลิกกับแฟนเข้ามาครับหลังจากนั้นนะครับวันที่สิบสี่ดาวอาทิตย์โคจรย้ายราศีแสดงว่าช่วงนี้ถ้ามีเข้ามาให้ระวังให้จงหนักเพราะมันจะเป็นคนที่เลิกยากมากๆเลยแต่ยังดีครับพอวันที่สิบห้าไปดาวพุธเสวยเทวีฤกษ์ก็จะเป็นคนที่รักใครรักจริงแล้วก็เริ่มมองเกี่ยวกับการสร้างเนื้อสร้างตัวลงหลักปักฐานไว้ด้วยกันมากกว่าที่จะเป็นแบบคู่เที่ยวคู่ปาร์ตี้เริ่มมองมีสาระกับชีวิตมากขึ้นครับแต่ดูตรงนี้แล้วนะครับกลายเป็นว่าช่วงนี้นะครับ ต่างคนต่างไม่เปิดเผยซึ่งกันและกันจะคบกันแบบลับๆแต่ว่าดูว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยืดยาวแล้วก็ยั่งยืนครับหลังจากนั้นนะครับวันที่ สิบเก้าครับดาวศุกร์โคจรย้ายราศีเหลือดาวพุธอยู่หัวเดียวกระเทียมลีบนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนที่มีรายได้หลายทางนะครับมีรายได้แบบไม่เปิดเผยเก่งเรื่องการทำงานอาจจะเป็นครูก็ได้นะครับหรือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะครับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับจะเสวยเพชฌฆาตฤกษ์ในช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบหกเพราะฉะนั้นจะเป็นคนค่อนข้างที่เด็ดขาดสักหน่อยครับหลังจากนั้นวันที่ยี่สิบหกครับดาวพุธโคจรย้ายราศี พอดาวพุธโคจรย้ายราศีดาวพุธโคจรเป็นประและแสดงว่าจะเป็นคนที่เพิ่งเลิกกับแฟนมาหรืออาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วหรือเป็นคนที่นานๆเจอกันครั้งหนึ่งหรือเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างประเทศต่างจังหวัดลักษณะบุคลิกนิสัยจะเหมือนกับท่านเขาเป็นคนยังไงท่านก็จะเป็นคนอย่างนั้นนะครับแล้วก็เป็นคนที่หาเงินเก่งทำงานก็ค่อนข้างเก่งแล้วก็เข้ากับผู้ใหญ่ได้ค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างง่ายแล้วก็ มีเกณฑ์ที่จะตกลงปรงใจเป็นแฟนกันในช่วงหลังจากวันที่ยี่สิบเก้ามีนาเป็นต้นไปครับทีนี้เรามาดูสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วบ้างนะครับช่วงแรกนะครับแฟนของท่านค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็บ้างานแถมมีโชคแบบไม่คาดฝันเข้ามาหรือถ้าจะขายอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้แฟนของท่านก็สามารถขายได้เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีอสังหาริมทรัพย์อยู่ต้องการขายลองเปลี่ยนจากเบอร์ท่านเป็นเบอร์แฟนหรือเบอร์คนรักดูนะครับจะเฮงมากกว่าเบอร์โทรของท่านแล้วก็แฟนท่านมีเกณฑ์ได้รับมรดกในช่วงดังกล่าวด้วยครับหลังจากนั้น วันที่เก้ามีนานะครับแฟนของท่านจะเริ่มคิดถึงการซื้อบ้านซื้อรถหรือปรับบ้านเป็นที่ทำงานปรับบ้านเป็นโฮมออฟฟิศหรือบางทีซื้อบ้านที่อยู่ด้วยแล้วก็ทำงานด้วยในช่วงเวลาดังกล่าวส่วนการเงินการทองดูแล้วใช้จ่ายแบบกระจายนะครับหาได้เท่าไหร่ก็ใช้หมดแต่ก็มีเกณฑ์มีโชคจากเรื่องการเสี่ยงหรือมีโชคแบบไม่คาดฝันเข้ามา ในช่วงดังกล่าว แล้วก็มีเกณฑ์จะโยกย้ายงานในช่วงนี้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบหก มีนาคนรักของท่านนะครับ โคจรเป็นประไปอยู่ในภพพันธุ เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะนี้แฟนท่านนะครับ จะมีความคิดความอ่านคล้ายๆกับท่าน คุยกันรู้เรื่องไม่น่าจะมีปัญหา คือท่านบอกซ้ายเขาก็ซ้าย บอกขวาเขาก็ขวา แล้วก็ช่วงนี้คนรักท่านจะอ่อนแรง เพราะฉะนั้นนะครับ คนที่นะครับเป็นช้างเท้าหลังมาโดยตลอดอาจจะได้เป็นผู้นำในช่วงดังกล่าว เพราะว่าการเงินของท่านเริ่มมั่นคงแล้วก็ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นทั้งหมดของคนลัคนาราศีธนูครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์บอกต่อแนะนำเพื่อนด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ